สวัสดีครับ หลังจากที่ Bloodseeker ฮะโดน nerf ไปใน patch นี้นะฮะ ก็เห็นคนเล่นน้อยลงเยอะเลยนะ แต่สิ่งที่คนเล่นเยอะขึ้นนะฮะ ก็คือผสาน Vigilant ฮะ แล้วก็ทำเป็นแบบ full นะ ซึ่งบอกได้เลยว่ารับมือยากมากๆ แล้วก็เจอทุกรอบเลยฮะ ก็มีผลทำให้ผมแบบว่าเล่นไม่ได้ที่หนึ่งเลย ตั้งแต่อัพ patch ใหม่เข้ามา nerf Bloodseeker ลงไป Vigilant เพิ่มขึ้นมาเยอะเลย การที่เราจะเล่นทีมแปลกๆมันก็เลยยากฮะ Summoner อะไรอย่างเงี้ยเล่นแบบแทบไม่ได้แล้วอะมาดูกันในเกมดีกว่าฮะว่าวันนี้เราจะเล่นทีมอะไร รอบนี้ครับผมเอา Snapfire ลงไป 2 ตัวนะ แต่ไม่ได้เอา Bloodseeker ลงไป เพราะว่า Bloodseeker กับกำยำเนี่ยมันเป็นอะไรที่เข้าคู่กันไม่ค่อยได้นะฮะกำยำต้อง last Bloodseeker ก็ last ก็แย่งกันไปทำให้กำยำไม่ได้ last นะฮะรอบนี้ฮะเราเจอกับ Arc Warden ฮะแตกตัวออกมาแล้วครับ Shadow Demon ฮะกด skill ใส่ Snapfire ตัวนึงอีกตัวนึงก็ใกล้จะตายแล้วฮะก็น่าจะได้ kill ได้แค่นี้นะฮะ สำหรับไอเทมรอบนี้ครับไม่สวยเลยฮะรีมาใหม่ก็ไม่สวยอีกแหละโอเคเดี๋ยวเอาเป็นหน้ากากดูดเลือดละกันนะฮะจริงๆรอบแรกเนี่ยผมอยากได้แบบเสื้อเกราะอะไรอย่างเงี้ยมันจะทำให้เล่นต้นเกมได้ง่ายนะแล้วมันค่อนข้างหลากหลายฮะไปใช้กับทีมอะไรก็ได้ครับ มาในรอบที่2ฮะมี Beastmaster ครับแล้วก็มีแม็กนัทฮะทำป่าเถื่อนได้ฮะเดี๋ยวเอากำยำลงไปเก็บ kill ก่อนละกันนะฮะ วันนี้ก็อาจจะเล่นกำยำเนอะแล้วก็รอดูฮะว่าจะได้2ดาวไหมรอบนี้ฮะเจอกับไนท์แม่นปืนฮะน่าจะฆ่ายากฮะติดเกาะไนท์ครับแล้วก็ Bloodseeker ฮะ damage ค่อนข้างดีฮะนะครับ Snapfire ฮะเราตายไปแล้วครับอีกตัวหนึ่งฮะก็น่าจะไม่รอดฮะรอบนี้ฮะอาจจะได้สัก1 kill นะฆ่า Bloodseeker นะฮะก็ได้แค่นี้แหละครับ เดี๋ยวลองหยิบ Drow Ranger มาก่อนแล้วกันนะฮะ2ดาวได้น่าจะดีกว่าวีเลนเจอร์นี่เราสามารถเปลี่ยนเป็นมิลาน่าได้นะฮะถ้าไม่อยากเล่นแบบ Full Vigilant แล้วในรอบที่3ครับมีวีเวอร์ฮะเอามาเติมเต็มประสานสาย Hunter นะอาจจะหยิบมาไว้ก่อนนะฮะไม่พอใจก็ขายขึ้นได้ฮะตัว1บาทนะฮะ Drow Ranger ขึ้นมา2ดาวแล้วครับแล้วก็ Snapfire ฮะ2ดาวครับหยิบมาแทงได้ฮะก็เอา Drow Ranger ลงไปนะ รอบนี้ฮะเจอกับแป้นปืนฮะมีสายโลหิตแล้วก็ Legion Commander ฮะก็ยังพอเล่นได้อยู่นะฮะเพียงแต่ว่า Bloodseeker อาจจะตีช้าลงพอตีช้าลงฮะดูดเลือดช้าก็ตายง่ายขึ้นเท่านั้นเองเนาะแล้วตอนนี้ครับ Beastmaster ครับเรียบร้อยไปฮะ Snapfire นี่ได้2ดาวครับยืนได้นานหน่อยน่าจะได้ค่า Legion Commander ครับแต่ Legion เขาก็2ดาวฮะตายยากหน่อยหนึ่งฮะตัวสุดท้ายครับ Warlock ฮะตัวใหญ่นะแต่ตีช้าครับฮิวตัวเองไปก็เท่านั้นฮะเรียบร้อยครับชนะไป ไปกันต่อฮะเก็บเงินได้10บาทฮะก็ดึงมาดองไว้ฮะเผื่อขึ้น2ดาวรอบนี้เจอกับป่าเถื่อนแล้วก็พื้นฐานฮะฝั่งเขาครับ1ดาวล้วนฮะก็น่าจะได้ kill สัก4 kill นะได้หรือเปล่าเอ่ยถ้า Drow Ranger ไม่แย่ง kill ฮะก็น่าจะพอได้อยู่ฮะ Snapfire นี่ก็ตีช้านะแล้วตอนนี้ฮะ Snapfire ครับแทงหนักหน่วงฮะใกล้จะตายแล้วครับ Beastmaster นี่1ดาวฮะ damage อาจจะไม่ได้จัดมากนะเรียบร้อยครับได้มา2 kill ตอนนี้ก็เหลือแค่ Arc Warden ฮะซึ่งก็น่าจะให้ Drow Ranger เก็บไปครับรอบนี้ชนะไปฮะ
Of course we won.
ไอเทมไม่สวยเลยฮะสุ่มใหม่กันดีกว่าครับ ออกมาเป็นหมวก Ogre Cap ฮะแล้วก็โล่ Vanguard นะผมว่าผมจะไม่เล่นผสานสายโลหิตนะฮะก็จะเน้นไปที่กำยำฮะเลยเลือกเป็นโล่ Vanguard ครับ มาอีกตัวแล้วฮะ Snapfire ครับ
They're our prey.
รอบนี้ฮะเจอกับกำยำฮะต้นเกมนี้ก็จะมีคนเล่นกำยำเยอะนะฮะและฝั่งเขาดูเหมือนว่าจะได้ตัวกำยำค่อนข้างหลากหลายกว่านะเป็น full ตั้งแต่ต้นเกมเลยส่วนฝั่งผมฮะบิสแบ็กนี่ยังไม่ได้สักตัวเลยฮะและเขาก็เก็บ kill ไปบิสมาสเตอร์ฮะจริงๆบิสแบ็กนี่เป็นตัวที่เก็บ kill ง่ายที่สุดนะในช่วงต้นเกมฮะแต่ไม่ออกมาเลยเลยต้องเอา Snapfire ฮะเก็บ kill ไปครับน่าจะได้สัก2 kill หรือเปล่าเอ่ยด้านหน้านี่ดูเหมือนว่าจะพอได้อยู่นะฮะเรียบร้อยครับตัวสุดท้ายฮะ Snapfire ของเขาชนะไปฮะ ผ่านมา6รอบฮะเก็บมาได้11 kill นะก็โอเคอยู่ฮะ โอ้โหวันนี้วันของ Snapfire ครับ Snapfire มา2ดาว2ตัวแล้วว่าผมลง Snapfire ฮะลงไป2ดาว2ตัวนะฮะ Beastmaster นี่ลงไปดีไหมเพราะว่าดาวเรนเจอร์นี่ก็ยืน buff ด้านหลังให้ Snapfire ยิงเร็วขึ้นก็ดีอยู่นะฮะแต่บางทีฮะดาวเรนเจอร์มันอาจจะแย่ง kill นะฮะเดี๋ยวเอา Beastmaster ลงไปดีกว่าเป็นกำยำล้วนเนอะ และรอบนี้ฮะเจอกับอัศวินฮะ4ตัวก่อนหนาแบบนี้ฮะจะเจาะได้หรือเปล่าครับ Snapfire ฮะ2ดาว2ตัวรอดูกันฝั่งเขาฮะมี Batrider ครับ2ดาวนอกนั้น1ดาวล้วนฮะแต่ก็เกราะอัศวินฮะขั้น2อาจจะเจาะยากหน่อยครับ Beastmaster เราตายไปแล้วฮะโอมีไนก็หิวด้วยครับ Chaos Knight ก็ใกล้จะตายแล้วฮะแต่ก็ดูเหมือนว่า Snapfire ของเราจะตายก่อนนะฮะไปอยู่ไป1ทีเรียบร้อยครับได้มาแค่นี้นะฮะที่เหลือนี่น่าจะกดไม่ไหวแล้วครับ HP เหลือน้อยนะครับแพ้ไปฮะ
Time to mix it up.
มีเป็นไวเปอร์ครับวันนี้ Snapfire ฮะ2ดาว2ตัวอย่างรวดเร็วฮะว่าเดี๋ยวผมเอาไวเปอร์มาทำเป็นมังกรดีกว่าแล้วฮันเตอร์จะทำไม่ทำนี่เดี๋ยวดูก่อนนะฮะ
We're not going down without a fight.
รอบนี้ฮะเจอกับแมลงครับไวเปอร์นี่ยังไม่ลงนะเดี๋ยวรอบที่8ฮะเราจะลงไปเพื่อให้ Snapfire ฮะสามารถยิงไฟได้แล้วมันก็จะเก็บ kill ได้ง่ายขึ้นนะฮะแล้วฝั่งเขาเองครับก็ใช้บิสแบ็กฮะจะเห็นว่าต้นเกมฮะใครๆก็ใช้กำยำกันแล้วก็ทำให้ผมหาบิสแบ็กไม่เจอเลยนะแล้วตอนนี้ฮะเรียบร้อยไป1ครับ Snapfire ฮะอีกตัวหนึ่งก็โดนปิดพลังโบนัสติดตัวฮะ HP หายไปแล้วก็ตายครับไม่ได้ฆ่าใครเลย มาในรอบที่8ฮะลงไวเปอร์ลงไปครับและรอบนี้ครับมีไวเปอร์เหมือนเดิมฮะมาพร้อมกับควีนด้วยนะฮะผมว่าฮันเตอร์นี่น่าจะไม่ได้เล่นแล้วแต่เดี๋ยวเราจะไปทาง Assassin แทนนะฮะดูแล้วครับน่าจะ work กว่านะเล่นไวเปอร์ด้วยนะฮะถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่ได้เอื้อต่อกำยำสักเท่าไหร่นะแต่ควีนไปตัวแล้วฮะเดี๋ยวเราจะเก็บ kill โดยการใช้ Snapfire แทนนะฮะก็พ่นไฟได้แรงอยู่นะ2ดาว2ตัวฮะตอนนี้แล้วรอบนี้ครับเจอกับ Summoner ฮะน่าจะได้หลาย kill อยู่ฮะถ้าได้พ่นไฟและดูเหมือนว่า Shadow Shaman ฮะถูกปรับใหม่ครับให้เหมาะสมกับตัว3บาทมากขึ้นนะฮะก็ดีขึ้นฮะแต่อาจจะไม่ได้ดีเท่าอาร์คเดน3ดาวนะเพราะว่า cooldown ของงูฮะก็ยังช้าอยู่แต่งูนี่ก็ถึกขึ้นเล็กน้อยนะฮะแล้วรอบนี้ครับไฟของ Snapfire ฮะเผาผลาญไปหมดแล้วฮะชนะไปครับ ไอเทมรอบนี้ครับเดี๋ยวเลือกมาเป็นมีด blink แล้วกันนะฮะเผื่อว่าให้ Snapfire ครับ blink ไปปล่อยไฟตัวหนึ่งแล้วก็แท้งตัวหนึ่งนะแล้วทีมที่เจอวันนี้ฮะมีกำยำ2ทีมฮะทีมผมกับอีกทีมหนึ่งฮะที่เป็น full แล้วมี summoner 2ทีมฮะวันนี้อาจจะไม่เจอ Vigilance หรือเปล่าฮะไม่เห็นเลยและ Queen of Pain ฮะ2ดาวเลยครับแต่ช่วงนี้ฮะอาจจะให้ Beastmaster ลงไปเก็บ kill ก่อนนะเผื่อว่าจะได้ kill นะตอนนี้ก็เก็บตัว Assassin มาฮะเล่น Ass ทั้งทีฮะก็ต้องไป full นะ full Ass full กำยำฮะโอ้โห Snapfire มาอีกแล้วผมว่าผมจะเอาให้มัน3ดาวไปเลยนะตอนนี้ก็สุ่มหาได้ Viper ฮะจริงๆว่าจะหา Beastmaster อีกสักตัวหนึ่งให้มัน2ดาวแล้วก็จะเห็นว่า Bristleback ไม่โผล่มาเลยนะฮะรอบนี้ฮะเจอกับ summoner ฮะนักรบแล้วก็ป่าเถื่อนครับโปรยไฟลงไปฮะ damage ไฟต้นเกมครับค่อนข้างดีอยู่ฮะแล้วก็อีกตัวหนึ่งฮะยังไม่ได้ใช้ skill นะเพราะว่า mana ยังไม่เต็มเราดูฮะ Beastmaster กับ Viper ฮะใครจะตายก่อนฮะ Viper ไม่รอดเลยฮะตอนนี้โปรยไฟลงไปครับ Snapfire นี่ก็เอามา counter summoner ได้ค่อนข้างดีนะฮะละลายไปอย่างรวดเร็วครับแต่ฝั่งเขาฮะตัวเยอะกว่าฮะฝั่งเรา Beastmaster ก็แค่1ดาวครับรอบนี้ฮะได้แค่นี้ฮะก็มาเก็บ kill เอานะ ส่วน Underlord ฮะผมว่าผมจะเล่นเป็นกำยำก็อาจจะเอาเป็นยืนนานๆหน่อยเราไม่มีตัว heal นะเอนโน heal มา รอบนี้ครับ Juggernaut มาฮะข้ามขั้นไปเลยนะ Bristleback นี่ไม่ต้องหาแล้วฮะประเด็นคือหาไม่เจอนั่นแหละเนี่ยฮะสุ่มฟรีไปก็ไม่เจอฮะโอ้โหมาเลยครับ Snapfire ฮะวันนี้ของเขาจริงๆแล้ว Beastmaster ก็2ดาวแล้วด้วยฮะ Bristleback มาแล้วครับโอเคฮะเดี๋ยวเราเอา Queen ลงไปนะไปแบบไม่มีแท้งนะฮะรอดูกันฮะว่าจะ work ไม่ work ครับรอบนี้เจอกับกำยำล้วนฮะโอ้โหฝั่งเขานี่ยัดมาแต่กำยำจริงๆฮะแต่ไม่มีดาวนะฮะอาจจะยืนได้ไม่นานอาจจะไม่ได้ kill เท่าไหร่ด้วยแล้ว Snapfire ของเราฮะโปรยไฟใส่คนอื่นที่อยู่ไกลๆทั้งนั้นเลยใกล้ๆตัวดีไม่โปรยฮะทั้งๆที่รอบๆเนี่ยตัวโคตรเยอะนะฮะแล้วก็ตายไปฮะข้อดีของเราก็คือฆ่าได้นะแต่ไม่รู้ว่าตัวที่ฆ่าได้ดีจะเป็นกำยำหรือ Assassin นะฮะส่วนข้อดีของเขาฮะอาจจะดูเหมือนว่าไม่มีอะไรนะแต่เก็บ kill ได้ง่ายกว่าเพราะว่าเอาตัวกำยำลงมาทั้งหมดฮะท้ายๆเกมนี้อาจจะน่ากลัวและดูเหมือนว่าเอา Snapfire ครับไปแท้งดีกว่านะใส่ Vanguard ให้น่าจะยืนได้นานกว่านี้ฮะไม่มีแท้งนี่หลงเหลงหลงเหลงนะ ลืมดึงตัวเลยฮะมี Bristleback ดึงไม่ทันวะมัวแต่ไปย้ายตัวฮะได้ Bristleback มา1ตัวเองนะฮะจริงๆควรจะได้2ตัวด้วยซ้ำนะ รอบนี้ฮะเจอกับ summoner ธาตุพื้นฐานฮะเป็นอาร์ควาเดนเนาะต้องรอดูฮะว่าจะได้ค่า kill สักเท่าไหร่ฮะเจอ summoner แบบนี้ฮะไฟ Snapfire น่าจะทำงานได้ดีอยู่นะฮะเนี่ยครับเผาผลาญได้ค่อนข้างดีฮะแล้วก็ขวาน Beastmaster ฮะช่วยฆ่าได้เยอะอยู่แต่ดูเหมือนว่ารอบนี้ฮะไฟออกมาน้อยนะเนื่องจากว่าโดน stun ไปนะฮะออกมาได้แค่2ครั้งเองแต่ฝั่งเขาฮะก็หายไปค่อนข้างเยอะฮะรอบนี้ครับชนะไปฮะ เข้าสู่รอบที่ 12 ครับผมว่าผมไม่สุ่มแล้วฮะเดี๋ยวทำผสาน Assassin ดีกว่านะผมว่าถ้าเอาตัวกำยำลงไปฮะตอนนี้1ดาวครับลงไปก็อาจจะไม่ได้ฆ่าฮะเราอาจจะไม่ได้เน้น full กำยำแบบอีกทีมหนึ่งนะแต่เราจะมี Assassin ฮะช่วย damage ครับ kill อาจจะไม่ได้เยอะมากมายฮะแต่ก็อาจจะพอได้อยู่เพราะว่ามี Snapfire 3ดาวฮะและรอบนี้ครับผมไม่เอา Snapfire มาแทงแล้วเมื่อกี้แทงแล้วฮะโดน stun ไปไฟหยุดเลยฮะใส่มีด blink ไปเหมือนเดิมดีกว่าฮะและรอบนี้ครับลองดูฮะไฟจะออกมากี่ครั้งฮะและไปโดนแต่ตัวโอ้โห Summoner ตัวใกล้ๆรอบๆดีไม่ปล่อยไฟเลยนะโคตรเสียเลยฮะหรือว่า Snapfire นี่จะปล่อย skill ให้กับศัตรูที่อยู่ไกลที่สุดนะจากที่สังเกตฮะน่าจะเป็นแบบนี้ฮะแต่ตอนนี้ฮะรอบๆโดนลุมฮะ Viper เราก็พอแทงได้อยู่นะฮะทำให้ศัตรูตีช้าลงแล้วก็ติดพิษฮะชนะไปครับ อุ๊ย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 หมวก Hunter โอเคเรามี Beastmaster อยู่นะฮะอาจจะทำ Hunter สักขั้นหนึ่งนะให้ Assassin ตีเร็วขึ้นนะฮะ แล้วก็มีมาเป็น Void Spirit ฮะจะไปผสาน Void ดีไหมหยิบมาไว้ก่อนแล้วกันนะฮะ รอบนี้เจอกับ Assassin Warlock ฮะแล้วก็แมลงครับแหมเล่น Assassin แต่ไม่เจอ Vigilante เลยไอตอนไม่เล่นนี่ก็เจอจังเลยไปครับ Snapfire ครับเผาผ่านไปฮะรอบนี้ไฟสวยฮะปล่อยใกล้ๆนะโดนไปเยอะอยู่ฮะแล้วก็เรียบร้อยครับหายไปอย่างรวดเร็วฮะชนะไปครับ
No surprise there. They were young and stupid.
มีเป็น Nyx Assassin ฮะ2ดาวแล้วก็ Ember ฮะ2ดาวแล้วครับดูเหมือนว่ากำยำเราจะปั้นไม่เกิดเลยนะฮะ Assassin นี่มารัวๆเลยกำยำนี่ตัวไม่เหลือเลยนะเนื่องจากว่ามีคนเล่นนะฮะ และรอบนี้ฮะเจอกับ Vigilant Summoner ฮะไร้หัวใจแล้วก็ Hunter ครับมาแล้วฮะ Vigilant ของมันต้องมีฮะก็คือต้องมีทุกรอบแหละแต่รอบนี้ฮะไฟไปฮะโดนไปเต็มๆฮะหายไปอย่างรวดเร็วครับนะฮะเจอ Vigilante ก็ต้องประมาณนี้ฮะรีบฆ่าเขาก่อนที่เขาจะฆ่าเรานะไม่เล่น Assassin ก็เล่นอะไรก็ได้ฮะที่ damage จะจัดหน่อยฮะหรือไม่ก็ต้องยืนให้ไหวนะซึ่งยืนไหวนี่ยากมากเลย เข้าสู่รอบที่ 15 ฮะ ขายตัวดองทิ้งไปครับ เดี๋ยวเราจะไปลงเลเวลนะฮะ ช่วงนี้เราก็จะไม่สุ่มอะไรละ แต่ในรอบนี้ฮะ เราจะเอาผสาน Hunter ให้กับ Beastmaster มีโอกาสโจมตี 2 ครั้งนะครับ แล้วก็มี Queen of Pain ฮะที่ใส่หมวก Hunter อยู่ แต่เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ Ember น่าจะดีกว่านะ โดยรวมแล้วฮะหากเจอศัตรูเป็นกลุ่มฮะ Ember จะทำงานได้ดีกว่านะครับ และเนี่ยแหละฮะ Vigilante ฮะเริ่มมาแล้วครับ ตอนนี้เจอกับอัศวิน Vigilante ฮะ ดูกันฮะว่าจะสู้ได้ไหมฮะฝั่งเขาดาว Ranger 3ดาวด้วยนะฮะพ่นไฟลงไปครับเรียบร้อยฮะหายไปอย่างรวดเร็ว แล้วเรามี Assassin ฮะที่โจมตีได้แรงโดยไม่ต้องใช้ skill ฮะก็ค่อนข้างได้เปรียบครับ Legion ตอนนี้ฮะตัวใหญ่ฮะแล้วก็ duel สับไปครับอีกตัวหนึ่งฮะโอ้โหสับค่อนข้างแรงมากฮะแต่เรามี Viper ฮะปิดโบนัสอีกตัวไปชนะไปฮะ
Everyone does their jobs.
มาต่อกันฮะกำยำนี่ปั้นไม่ขึ้นเลยจริงๆนะฮะมีแต่ตัวหนึ่งดาวเอาลงไปก็ช่วยอะไรไม่ได้นะรอบนี้ก็ Vigilante อีกแล้วฮะมาครับไฟมาฮะต่อด้วย skill ของ Ember ฮะกระจาย damage ไปเรียบร้อยครับตอนนี้ฮะมี summoner อยู่บานเลยฮะเอาก็ได้นี่แตกตัวออกมาเต็มเลยแต่เขาไม่ได้ทำประสานธาตุพื้นฐานฮะก็เลยไม่ออกมาเป็นตัวอเดรอนนะแล้วก็เคลียร์ได้ไปครับชนะฮะ อ้าวหมวก Hunter ใบที่2ฮะ Wind Ranger นี่ไม่ต้องใช้แล้วฮะคือ เลย Assassin ตีเร็วเป็นประสาน Hunter นี่เจ๋งมากเลยนะฮะ แล้วเข้ามาในรอบที่ 17 ฮะเดี๋ยวลงไปเลเวล 7 เลยแล้วกันนะยังคิดอยู่ว่าจะไปสปิริตดีไหมนะฮะอาจจะดองตัวไว้ก่อนนะและรอบนี้ฮะลงกำยำไปก็น่าจะฆ่าไม่ได้ลง Assassin ไปดีกว่าฮะ รอบนี้เจอกับอัศวินโทฮะมี Bloodseeker ด้วยนะฮะน่าจะเอามาทำผสานสายโลหิตนะฮะพอดูแล้วฮะอาจจะมีหมวก Ogre Cap ฮะแล้วก็ปล่อยไฟลงไปฮะไฟนี้จะมี damage แบบพิเศษหน่อยนะคือลดเลือดตาม max HP นะฮะเรียกได้ว่ากล่อในนี่อาจจะไร้ผลเลยทำให้ Snapfire ครับเป็นตัว damage ที่ค่อนข้างดีฮะเวลาเจอกับตัวหนาๆฮะหรือตัวที่มี HP เยอะๆนะตอนนี้ฮะเหลือ2ตัวสุดท้ายแล้วนะครับแต่ฝั่งเขาเองฮะเอา Ember เราไปฮะและ Ember เราโอ้โหตีแรงมากฮะหลังจากเขาใช้ skill นะและก็เรียบร้อยฮะแพ้ฮะเมื่อกี้เห็น damage เหลืองๆขึ้นมานี่ 3,000 กว่านะแรงมากๆครับเพราะว่าความเป็นปีศาจด้วยนะ ไปกันต่อฮะเจอกับ summoner ไร้หัวใจแล้วก็เหี้ยมโหดครับได้เป็นสเปคมาอีกตัวฮะ2ดาวยากเย็นจริงๆครับมีต้นมะม่วงอยู่ตรงกลางฮะ Snapfire ปล่อยไปฮะเผาเรียบร้อยเลยครับอาเนซิสตายแล้วฝั่งเขาฮะไม่มีธาตุพื้นฐานนะฮะก็เอาเล่นปล่อยลูกออกมาแต่ไม่มีไอดอลอนนะทำให้ยื้อได้ไม่นานนะฮะไอดอลอนนี่ค่อนข้างแข็งฮะเอาจริงๆนี่ดีกว่างูของชาโดว์สแมนอีกนะฮะรอบนี้ครับเราก็ชนะไปฮะ Juggernaut ฮะมา2ดาวสักทีครับจะได้เอาลงไปแทน Ember นะจะได้เอามาช่วยเก็บ kill ด้วยนะฮะแล้วก็แทงได้นิดหน่อยนะ รอบนี้ฮะเจอกับอัศวิน Vigilante ฮะมี Bloodseeker ครับแต่ผมเอา Nyx Assassin ฮะไปไว้ด้านหน้าครับฝั่งเขาก็เลย stun ไปก่อนแล้วก็ตายไปอย่างรวดเร็วเลยฮะถึงแม้ว่าจะ stun ได้ไม่นานฮะแต่มันก็เปลี่ยนเกมได้นะฮะแป๊บเดียวเท่านั้นเอง Assassin เก็บได้หมดนะฮะฝั่งเขาเหลือน้อยแล้วฮะแต่ที่น่ากลัวก็อาจจะเป็นที่ Legion เนี่ยแหละฮะและมาตี Viper ฮะไม่มีตัวปิดโบนัสติดตัวครับแต่เขาเองก็เลือดน้อยฮะชนะไปครับ มาครับ Beastmaster ฮะ2ดาว2ตัวฮะไปแทนจักดีกว่าฮะ damage ดีกว่ากำยำแบบ full นี่ยังไม่ได้ทำนะฮะ Juggernaut ก็ยังไม่ต้องลงก็ได้นะตอนนี้ขั้นหนึ่งอยู่ รอบนี้เจอกับ Assassin กำยำฮะมีมังกรเหมือนกันเลยแต่เขามี Warlock ฮะรู้สึกว่าจะไม่เน้นทาง Assassin เท่าไหร่นะมีไปอย่างละ1ขั้นฮะแล้วก็เรียบร้อยครับ Shadow Fiend ตายไปก่อนที่จะใช้ skill ทะเลเพลิงตอนนี้ก็มาแล้วครับหายไปอย่างรวดเร็วเช่นกันฮะชนะไปครับ มาฮะอัปเดตกันหน่อยฮะตอนนี้กำยำเก็บไปได้60กว่าตัวนะฮะก็ค่อนข้างดีอยู่นะมีแค่2ตัวเท่านั้นเองฮะ Snapfire กับ Beastmaster ฮะที่เก็บแต่ได้ขนาดนี้ก็สุดยอดแล้วฮะ และไอเทมรอบนี้มาครับเดี๋ยวผมหยิบ Madness ฮะเก็บไว้ให้ Slark เราจะไปทาง full Assassin แล้วก็ full กำยำแต่จะทำผสานวอยไหมนะนี่อีกเรื่องหนึ่งเพราะว่าเราเจอกับทีมที่แบบกำยำล้วนอ่ะผสานวอยกับ Assassin ฮะก็ค่อนข้างสำคัญครับและในรอบนี้ครับเดี๋ยวผมไปเลเวล8เลยแล้วกันนะใส่ Juggernaut ลงไปฮะ แล้วก็เนี่ยแหละครับพูดถึงก็มาเลยฮะเป็นแบบ full กำยำอย่างเดียวเลยนะมีแต่กำยำฮะแต่ตัวเขาเนี่ย2ดาวเยอะแล้วแล้วก็เลือดเยอะด้วยสินะฮะตัวกำยำของผมฮะหาแทบไม่เจอฮะมาอยู่นี่หมดครับดูสิฮะ Assassin เนี่ยดูเหมือนว่าจะตีไม่เข้าฮะเลือดเขาเยอะมากๆผสานวอยต้องมีฮะแบบนี้เพราะว่าผสานวอยนี่ทำ damage ตาม max HP ฮะเลือดเขาเยอะก็โดน damage แรงครับซึ่งตอนนี้ฮะสู้ไม่ไหวครับโอ้โห Assassin ก็ยังไปไม่ได้นะวอยก็ยังไม่ได้ทำกำยำเราก็ครึ่งๆกลางๆฮะแพ้ไปครับ เลือดเยอะจนน่าสงสัยเดี๋ยวไปดูบ้านเขากันหน่อยดีกว่าฮะว่าเก็บ kill ไปได้เท่าไหร่แล้วครับนี่คือ Snapfire เขาไม่มีมังกรนะฮะแต่ก็เก็บ kill ไปได้ค่อนข้างเยอะฮะ116โอ้โหครึ่งต่อครึ่งของผมอะทำอะไรไม่ได้ฮะดวงเรามาแต่ Snapfire ฮะนอกนั้นก็ Assassin ทั้งนั้นเลยกำยำนี่แทบไม่โผล่มาเลยจริงๆอ่ะผสานวอยฮะมันต้องทำแล้วครับจำเป็นมากฮะต้องหา Templar กับ Faceless Void นะใน2ตัวนี้มาก็ไปทาง full Assassin พอดีฮะแล้วก็อาจจะไม่ไปกำยำล้วนนะถ้าเราจะเน้น damage ฮะก็ต้องยอมสละฮะ แล้วรอบนี้ฮะเจอกับ Vigilante ครับมี Hunter Summoner แล้วก็ไร้หัวใจได้เมดูซ่ามาแล้วครับตอนนี้ฮะ Snapfire ฮะพ่นไฟลงไปแล้วก็โดนดึงฮะโดนดึงนี้ไม่ได้ถูกนับเป็น stun ฮะก็เลยยังพ่นไฟได้ต่อครับแล้วก็โอ้โหหายไปอย่างรวดเร็วฮะแล้วก็เรียบร้อยครับชนะไปฮะตบได้หมดยกเว้นกำยำ <laughs> กดไม่ไหวฮะถ้าไม่มีวอยกับ Assassin แบบ full มาแล้วครับ Disruptor ฮะมาเติมเต็มสายกำยำแบบ full นะฮะซึ่งเราอาจจะไม่ full เท่าเขานะแต่เราจะไปเน้นทาง Assassin Void ฮะอาจจะพอแก้ทางเขาได้ต้องลองดูกันฮะ แล้วก็มาเจอกันอีกรอบหนึ่งฮะโอ้โหฝั่งเขาได้แอคมาแล้วนี่ไม่เจออะไรเลยฮะดวงเขาดีจริงๆแล้วฝ่ายฮะพ่นไฟไปได้ทีเดียวฮะโดนใบจบเลยครับโดนขัดแล้วฮะซึ่งต้องบอกเลยว่า damage ในเกมนี้ฮะอยู่ที่ Snapfire ครับยิ่งเจอกำยำนี่ damage ลดเป็น max HP นะยิ่งต้องเอา damage จาก Snapfire ฮะแต่พ่นไฟไปได้ทีเดียวจบฮะแล้วก็ดูเหมือนว่าจะสู้ไม่ไหวฮะเจอกับคนดวงดีจัดๆฮะทำกำยำได้ขนาดนี้นะผมนี่ปั้นไม่เกิดเลยฮะวอยก็ไปไม่ได้ Assassin ก็ยังไม่พร้อมเลยฮะลดไป19แต้มฮะ มี Viper มาอีกตัวฮะ Viper นี่ถ้า3ดาวได้ก็ดีนะเอามาสู้กับกำยำได้นะฮะแต่จะฆ่าทันหรือเปล่าเท่านั้นแหละเพราะว่าฝั่งเขาฮะมีแอคแล้วฮะตัวแอคของเราฮะก็เลือดน้อยๆทั้งนั้นเลยฮะโดนไม่กี่ทีก็โดนสับหัวแล้วฮะ แล้วรอบนี้ฮะเจอกับ Vigilante ฮะตอนนี้เราได้ Templar มาแล้วขาดแต่ Void นะ จริงๆเอา Enigma มาแทนก็ได้ฮะ แต่ผสาน Assassin เราก็ยังไม่ full ก็ยังไม่โหดอยู่ดี และเมดูซ่าฮะไล่ skill อย่างรวดเร็วครับ แข็งกันไปโอ้โห ไทเตอร์ stun ต่ออีก งานเริ่มหยาบแล้วฮะ ถ้าไม่ไป Assassin แบบ full เร็วๆนี้ Ass ขั้นหนึ่งนี้เอาไม่อยู่แล้วฮะ ต้อง full อย่างเดียวครับแพ้ไปฮะ ลดไปอีก 15 แต้มนะ รอบนี้ครับเดี๋ยวหยิบ Heart มาให้กับกำยำสักตัวหนึ่งนะ หรือให้ Viper ก็ได้นะ เพราะว่าจะได้ยืนนานๆฮะ แล้วก็ไปเคาน์เตอร์ผสานกำยำได้นะครับแต่หลักๆนี้ต้องไป full Assassin ก่อนฮะ หาวอย มาอีกตัวแล้วฮะ Templar ครับ แต่ Slark กับ Void ดียังไม่โผล่มาเลยหน้ากากแบทเด็ดนี้เตรียมไว้ให้ยังไม่ออกมาเลยนะฮะเดี๋ยวเราไปทาง full กำยำก่อนแล้วกันนะฮะ ช่วงเวล9นี้น่าจะสุ่มเจอ Void ได้ดีกว่าเลเวล8นะ และรอบนี้ฮะเจอกับ Summoner ฮะมีธาตุพื้นฐานครับ ไม่เจอกันนานฮะอาร์คเดนครับ3ดาวแล้วนะฮะแล้วก็ไทนี่3ดาวแล้วเช่นกันอาร์คเดนฮะแตกตัวได้ไม่เท่าไหร่ฮะแล้วก็ตายไปครับทำให้ร่างแยกออกมาได้ไม่เยอะนะแล้วฝั่งเขาครับฮอปเกนใส่ buff ฮะตอนนี้ buff แล้วครับแต่ unit มีน้อยมากๆฮะแทบจะไม่เหลือแล้วฮะรอบนี้ชนะไปครับ มากันต่อฮะตอนนี้กำลังเก็บตังค์ไปที่เลเวล10นะแล้วก็เจอกับ full กำยำฮะลองดูฮะว่าจะเสียแต้มสักเท่าไหร่ฮะพอดูแล้วฮะยังไงก็น่าจะสู้ไม่ได้ครับถ้ายังไม่ไปทาง full Ass แล้วก็ Void นะและก็มาแล้วฮะไปของ Snapfire ครับลด damage ได้ค่อนข้างเยอะฮะจะเห็นว่าลด damage เป็น max HP นะแต่ก็เอาไม่อยู่ฮะเลือดเขาเยอะมากจริงๆครับประสาน Void ก็ยังไม่ทำ Assassin ก็ยังไม่มีฮะ Viper ใส่ Heart ก็ยืนได้นานอยู่ฮะแต่ก็โดนลุมขนาดนี้ไม่รอดครับแพ้ไปฮะ โดนไปอีก 18 แต้มฮะ เหลือ 3 ทีมสุดท้ายแล้วครับ ไม่รู้จะสู้ยังไงฮะ ดวงไม่มาครับ วอยก็ไม่มา Slark ก็ไม่มี ช่วงนี้น่าจะต้องเปแล้วฮะ เปสุ่มไม่ก็เปลงเลเวลฮะ แต่เมื่อกี้เราเพิ่งเจอกำยำไปนะ รอบนี้อาจจะได้พักฮะ ไปเจออีกทีมหนึ่งเพราะงั้นแล้วฮะ ผมขายตัวแล้วไปเปลงเลเวลดีกว่านะฮะ เวลาขึ้น 10 แล้วเจอตัวจะได้ลงไปแบบใช้งานได้ทันที โอเคฮะ เป็นไปตามคาดฮะ เจออีกทีมหนึ่งก่อนนะครับ ก็เจอกับ Summoner ฮะ ไม่น่ามีปัญหาอะไร แล้วรอบนี้ฮะ เราเจอกับร่างโคลนฮะ ก็ชนะก็ไม่ได้อะไรเหมือนกัน แต่ดูจากทีมแล้วฮะ ฝั่งเขานี่ก็น่าจะแพ้กำยำเหมือนกันนะฮะ ไม่มีอะไรไปสู้นะ แล้วก็เนี่ยแหละฮะ Snapfire พ่นไฟไปครับ หายไปเรียบฮะ เจอได้ทุกทีมฮะ ยกเว้นปูกำยำ โอ้โห ดวงต้องมีจริงๆฮะ ถึงเล่นได้ขนาดนั้นครับ ส่วนรอบนี้ฮะ เราก็ชนะไปครับ เดี๋ยวขอไปดูบ้านเขานิดหน่อยครับ kill ได้เท่าไหร่แล้วครับ โอ้โห 182 ตัวฮะ บวกเลือดมา 5,000 กว่าฮะ เอาอะไรไปสู้ฮะ ไปวอยนี่ก็ไม่รู้ว่าจะกดไหวหรือเปล่าด้วยนะฮะ เพราะว่าฝั่งเขาเองครับมีแอคนะ ฝั่งเรานี่มี Assassin ฮะที่มี HP น้อยโดนตบไม่กี่ทีก็โดนสับแล้วฮะ และมาแล้วครับ Templar 2 ดาวฮะ แต่ตัวที่อยากได้อย่างวอยอย่าง Slark นี่ยังไม่โผล่มาเลยครับ โอ้โห ยังไงเดียไวเปอร์ก็อยาก3ดาวฮะ Void Spirit ก็ต้องใช้ครับทำอะไรไม่ได้แล้วฮะสุ่มไม่เจอจริงๆ
There's no time to waste.
อ่ะแล้วรอบนี้ฮะเจอกับ Summoner อีกรอบหนึ่งฮะน่าจะเป็นครั้งสุดท้ายของเขาแล้วนะเพราะว่าฝั่งเราฮะสู้ได้ไม่มีปัญหาอะไรถึงแม้ว่าจะไม่ไปทาง full Ass นะฮะ Snapfire นี่ก็พ่นไฟทีเดียวก็หายหวบแล้วฮะและยิงฝั่งเขาเองฮะไม่มี Tidehunter มาทำจังหวะฮะ Assassin ก็สบายครับเนี่ยฮะขายยาวไปครับแล้วก็เรียบร้อยครับชนะฮะ ไอเทมรอบนี้มาฮะไม่รู้ว่าจะเลือกอะไรแก้ทางเลย จริงๆฮะตอนนี้ตันมากเลยเอาผ้าคลุมกันตายมาก็น่าจะช่วยให้แอดรอดชีวิตได้นิดหน่อยนะฮะ6วิก็ยังดีนะแต่ปัญหาคือจะเอาให้ใครฮะผมให้เป็น Beastmaster แล้วกันนะอยู่ด้านหลังน่าจะตายยากกว่านะฮะแล้วเดี๋ยวเรามาสุ่มตัวฮะดูซิว่าจะเจออะไรไหมฮะ Beastmaster เจอมา1ตัวฮะโอ้โหไม่เจอมาอีกตัวฮะ Beastmaster เกลี้ยง Slark ก็ไม่โผล่ Void ก็ไม่มีฮะต้องขายตัวแล้วก็สุ่มแล้วล่ะตอนนี้โอ้โหได้มาเป็น Axe ฮะอ่ะเอา Axe ลงมาแทน Beastmaster แล้วกันฮะอย่างรีบฮะไม่ทันได้คิดอะไรแล้วครับ Vanguard ฮะก็ยังไม่ได้ใส่ด้วยครับโอ้โห ไม่เจอ Assassin ตัวสุดท้ายฮะ Void ก็ได้ Slark ก็ได้ไม่เจอเลยจริงๆนะแล้วรอบนี้ฮะก็เขามี Axe 2ตัวครับจริงๆผมจะขาย Viper ก็ได้ฮะแต่ขายไม่ทันจริงๆนะน่าจะสู้ไม่ไหวฮะเพราะว่าไม่มีอะไรเลยนะ Assassin ขั้นหนึ่งเอาไม่อยู่ฮะ Axe เขา2ตัวไล่สับจบเลยครับสาร Void ก็ยังไม่ได้ทำฮะเมื่อกี้ก็ขายตัวไปก็รีบๆขายฮะขายตัวผิดนะแล้วก็สุ่มไม่เจอด้วยฮะจบฮะได้แค่นี้ครับกดไม่ลงจริงฮะก็สารภาพเลยฮะว่านี่คือเกมที่ดีที่สุดตั้งแต่ มีการปรับ balance เข้ามาแล้วนะฮะเพราะว่าเจอแต่ Vigilante เราก็ต้องทำ Assassin แก้แล้วก็โดนแก้ Assassin เหมือนเดิมโดยการใส่ Tidehunter อะไรเงี้ยมันไม่เคยได้ที่หนึ่งเลยนะให้สีของ rank มันบอกละกันนะฮะเพราะว่ามันไม่เคยไปทางฟ้าทางแดงเลยอยู่แต่สีเขียวแล้วก็เริ่มต้นที่ศูนย์ตลอดเวลานะ <laughs> เอาละฮะนี่คือคลิปที่ดีที่สุดจากการเล่นทั้งหมด 4-5 วันที่ผ่านมาได้แค่นี้แหละฮะหลังจากนี้ก็คงอาจจะไม่ได้เห็นคลิปที่1แล้วนะถ้าไม่มีการปรับ balance ในเรื่องของ Vigilante ซึ่งบางเกม Assassin ก็เอาไม่อยู่ฮะและเกมนี้ครับ Assassin ก็ดวงไม่ดีฮะสุ่มไม่เจอตัวที่6หน้ากากแมสเน็ตที่เตรียมไว้ให้ Slark ฮะไม่ได้ใช้เลยหยิบ marker เลยฮะอ่ะเอาละฮะไว้แค่นี้ก็กันเจอกันใหม่ในคลิปหน้าฮะคลิปต่อไปก็ถ้าไม่มีที่1ก็อย่าว่ากันนะฮะเพราะว่าพยายามเล่นแล้วได้แค่นี้แหละถ้าอยากจะดูคลิปที่1นี้อาจจะต้องเดือนละครั้งนะ <laughs> โอ้โหได้ยากมากฮะช่วงนี้แต่คนเล่น Vigilante เยอะแบบนี้ครับมีแววว่าอาจจะโดนปรับ nerf ลงในเร็วๆนี้ฮะรอดูกันไปครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ